ถ้าคลิปผมดูขอบๆเล็กๆ ใส่ซีฟิลเตอร์แปลกๆ จงรู้ไว้ว่า นั่นแหละผมโดนมาแล้ว Blue Archive The Animation ถูกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2024 และก็ได้ทำการฉายตอนสุดท้ายของซีซั่น1เมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2024 ออกฉายทั้งหมดจำนวน 12 ตอน เฉลี่ยตอนละ 23 นาที และทั้งในเกมและอนิเมะนั้นมีบางฉากที่เหมือนกัน หรือบางฉากนั้นในเกมมี หรือบางฉากนั้นมีแค่ในอนิเมะ และนี่คือการเจาะลึกซีซั่น1ของ Blue Archive The Animation ที่ถูกเล่าและไม่ได้ถูกเล่าทั้งแบบในเกมและในแบบอนิเมะ เชิญรับชมครับ เปิดเรื่องมาใน episode ที่ 1 นั้นก็จะเป็นช่วง prologue ที่ประธานนักเรียนนั้นได้เล่าสถานการณ์ให้กับเซนเซฟัง ซึ่งในอนิเมะเนี่ยจะเล่าส่วน prologue เนี่ยได้รวบรัดกว่าตัวในเกมมากนะครับ เพราะว่าต้องเอาเวลาส่วนใหญ่ไปกับการปูตัวละครของอบิดอสเพราะว่าเป็นแกนหลักในการดำเนินเรื่องทั้งหมดนะครับ และแน่นอนว่าฉากที่ผมกำลังให้คุณดูอยู่นี้ไม่มีอยู่ในเกมนะครับนั่นก็คือกลุ่มอบิดอส5คนนั้นกำลังพูดถึงสนธิสัญญาเอเดนซึ่งก็คือบทที่ 3นั่นแหละก็เป็นการกล่าวถึงเฉยๆครับไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษและในเรื่องช่วงต้นเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรมากเป็นการพูดถึงวันวันหนึ่งของเด็กอบิดอสส่วนใหญ่ก็เป็นฉากคุยกันแล้วก็จ่ายหนี้แล้วก็จบวัน ส่วนช่วงกลางเรื่องก็เป็นการปรากฏตัวของเซนเซ
いやー、助かったよ。ありがとう。
อีกหนึ่งฉากที่ไม่มีในเกมก็คือการไกด์เที่ยวของชิโรโกะกับเซนเซซึ่งฉากนี้ไม่มีในเกมนะครับจะมีแค่ในอนิเมะเท่านั้น episode ที่2เนี่ยมันจะเล่าย้อนกลับไปในช่วง tutorial หรือง่ายก็ prologue ช่วงที่สู้กับวาคาโมะและวาคาโมะได้หนีไปได้ ซึ่งอย่าเพิ่งไปสนใจวาคาโมะครับเพราะว่าตอนนี้เราสามารถยึดแซงทัมทาวเวอร์กลับมาได้แล้วเมื่อยึดอาคารชาเล่กลับมาได้แล้วลินก็ได้มอบกล่องแห่งซิสเต็มหรือก็คือแท็บเล็ตที่มีอโลน่าอยู่ข้างในนั่นแหละครับ ส่วนฉากที่เซนเซนั้นตามง้อเซริกะก็ยังเป็นฉากที่เหมือนในเกมแต่ว่าดูเป็นภัยสังคมมากขึ้น ถามว่าในเกมก็ตามแบบนี้ไหมใช่ครับมันก็ตามแบบนี้แหละ
しつこいわよ、このストーカー。
ในซีนที่ทุกคนนั้นไปกินร้านราเมงที่นั่งของเซนเซนั้นถูกสลับที่ในเกมนั้นเซนเซจะนั่งฝั่งของโนโนมิและชิโรโกะส่วนในอนิเมะนั้นจะนั่งอยู่ตรงอายาเนะกับโฮชิโนะและฉากที่มาสเตอร์ชิบะคุยกับเซนเซนั้นในเกมก็ไม่ค่อยจะให้เราเห็นสักเท่าไหร่และฉากปรับทุกข์ระหว่างเซริกะกับชิโรโกะซึ่งในเกมก็ไม่มีเหมือนกัน และฉากลักพาตัวเซริกะซึ่งในอนิเมะนั้นเธอจะโดนแก๊สยาสลบซึ่งมันสมเหตุสมผลแล้วก็ soft กว่าในเกมนะครับคือในเกมเนี่ยเซริกะจะโดนระดมยิงด้วยปืนใหญ่จนสลบครับอะไรนะฮะไม่เชื่อผมนะฮะเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูก่อนที่ความชุลมุนนั้นจะมีเสียงระเบิดเกิดขึ้น และสุดท้ายเซริกะก็สลบลงไปจากแรงระเบิด และวิธีการตามหาเซริกะในอนิเมะนั้นจะสมเหตุสมผลที่สุดก็คือใช้บริการอโลน่าเนี่ยแหละถ้าเป็นในเกมนั้นโฮชิโนะกับเซนเซนั้นได้แอบทำการลักลอบเข้าสู่เครือข่ายขององค์การนักเรียนซึ่งมันผิดกฎหมายครับไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นแล้วก็ฉากไปช่วยเหลือเซริกะซึ่งก็ตามเนื้อเรื่องครับแต่ว่าในแอนิเมชันเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าอ่านอยู่แล้วคือฉากบู๊อะไรพวกนี้มันเห็นภาพกว่านะครับ และใน end credit ของ episode ที่ 2 นั้นก็เป็นการเปิดตัวของหน่วยรับจ้างสารพัด68ซึ่งก็ท่า pose ก็จะตามในเกมเลย ใน EP ที่ 3 ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องตามในเกมเลย แต่ฉากที่ไม่มีในเกมก็จะมีให้เห็นอยู่อย่างเช่นการทำ heist ของหน่วยรับจ้างสำรับ68 บนเรือ ก็เป็นการเปิดตัวของตัวละครอารุนั่นแหละที่ทำรู้กันว่าอารุคืออารุนะครับ ว่าแต่ตอนที่3มีแตกต่างแค่อย่างเดียวจริงเหรอ โอ้เฮียมีอย่างเดียวจริงด้วย งั้นเดี๋ยวแถมให้เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องนี้จะมีแค่ในเกมเท่านั้นนะครับนั่นก็คือมุสกิมากอดคุณต่อหน้าเยเนะซึ่งเรื่องนี้จะไม่มีฉายในอนิเมะนะครับเพราะภาพที่ออกมาก็น่าจะเป็นภัยพอสมควรดูได้เยเนะสิครับ ใน EP ที่ 4 จะเป็นการปรากฏตัวของฮิฟุมิ ซึ่งการปรากฏตัวของเธอก็จะตรงตามกับในเกมเลย ก็คือวิ่งหนีพวกนักเลงมาเจอกลุ่มอบิดอสและในเรื่อง EP ที่ 4 นี้ก็ค่อนข้างจะตรงกับในเกมด้วยนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ตรงนั่นก็คือเด็กอบิดอสทุกคนนั้นจะไม่รู้จักพิโลโล แต่ในฉบับอนิเมะนั้นจะมีหนึ่งคนที่รู้จักพิโลโลนั่นก็คือโนโนมิ
ママフルーツですね。
EP 5 ช่วงต้นจะเป็นการเล่าหลังจากที่ขโมยธนาคารและได้เอกสารมา ซึ่งก็จะตามเนื้อเรื่อง ส่วนช่วงกลางเรื่องก็จะเป็นการระเบิดร้านราเมงด้วยความเข้าใจผิด และช่วงท้ายเรื่องก็จะเป็นการปรากฏตัวของคณะกรรมการวินัย บทในส่วนตรงนี้ค่อนข้างจะตรงตามในเกม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือบทของอิโอริได้ buff ครับ Buff อะไรฮะหน้าอกหรือต้นขาเหรอเปล่า buff ทักษะการต่อสู้ครับ จากบทในเกมเนี่ยค่อนข้างจะไปทางกระสอบทราย แต่รอบนี้มาเวโหดครับสามารถ1ต่อ4กับอบิดอสได้เปล่าหรอกอบิดอสมันยังไม่เอาจริงเฮ้ย common sense มีบทว่ะหลังจากได้รวมพลังมิตรภาพกับคณะตลก 68 นั้น อิโอริก็ได้พูดประโยคนึงออกมา นั่นก็คือ
足を舐めても。
ข้อเสนอน่าสนใจดีนี่ แต่ว่าเจอกันในตอน 11 นะจ๊ะ นี่ยังไม่รวมฉากมีมของอิโอริที่ยังเป็น iconic ของอิโอริอยู่ทุกวันนี้ก็คืออิโอริหนูท่อนั่นเอง ส่วนช่วงท้ายของ EP 6 นั้นโซราซากิฮินะก็จะปรากฏตัวขึ้น และโฮชิโนะที่ควรจะปรากฏตัวตั้งแต่ 10 นาทีที่แล้ว ถามว่าเธอหายไปไหนเหรอ ในช่วงต้นของ EP 7 นั้นจะเป็นการปรากฏตัวของสูทดำและโฮชิโนะนั้นก็มีคุยธุระกับสูทดำด้วย ซึ่งก็ตรงตามเนื้อเรื่องนะครับ และฉากต่อไปก็มีสิ่งหนึ่งที่ได้ buff เหมือนกันนั่นคือ ต้นขาของฮินะนั่นเอง ก็ตัวเองแล้วกันนะ ส่วนช่วงกลางเรื่องก็จะเป็นควันหลงหลังจากร้านราเมงระเบิด ส่วนในฉาก end credit ของ EP ที่ 7 นั้นจะเป็นฉากที่ชิโรโกะอาบน้ำอะไรนะครับคุณฟังไม่อยู่หรอครับเนี่ยผมให้คุณดูอยู่เนี่ย ก็ไม่มีอะไรน่าอัศจรรย์ใจมากนะครับ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์สุดวิสัยเกิดขึ้นด้วย เมื่อชิโรโกะสัมผัสได้ถึงความไม่ปกติข้างนอก เธอก็เลยทำการเอาปืนเบเรต้า M9 ที่เธอเก็บไว้ ซึ่งเป็นของโฮชิโนะเมื่อตอนปี 2 หากดูการบรรจุของเธอดีๆ เธอจะใส่กระสุนรังเพลิงก่อนแล้วตามด้วยแมกกาซีน แล้วเมื่อเธอออกไปดูก็พบว่ามีอีกาบุกเข้ามาในห้องของเธอ ก่อนที่อีกาตัวนั้นจะมาอยู่ในที่กล่องขนมที่เทกระจาดอยู่ และได้คาบขนมชิ้นหนึ่งที่รูปทรงคล้ายกับฮาโลโฮชิโนะก่อนที่มันจะสบตามองกับชิโรโกะแล้วบินจากไป ซึ่งในห้องของเธอนั้นของสะสมที่ไว้ตั้งแต่ต้นเรื่องก็ถูกพังเสียหาย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโฮชิโนะกำลังจะมีภัยและอบิดอสกำลังจะล่มสลาย ใน EP ที่ 8 ทั้งครึ่งเรื่องเนี่ยจะไม่มีอยู่ในเกมเลยก็คือเด็กอับดอทุกคนไปเที่ยวอควาเรียม ตอนนี้ครึ่งเรื่องมันจะเป็นทางแบบว่าชิลๆสบายๆมากกว่า รวมทั้งการปรับทุกข์แบบ soft ๆระหว่างชิโรโกะกับโฮชิโนะ และในช่วงกลางเรื่องก็จะมีตัวละครที่ไม่ควรปรากฏมาในช่วงนี้ก็คือยูกะกับโนอาซึ่งทั้งสองคนนั้นอยากจะคุยกับเซนเซแต่ดูสถานการณ์ตอนนี้ ไว้คุยในซีซั่น2กันจะดีกว่า ก็เลยอาสามาช่วยถ่ายรูปหมู่ระหว่างอาบิดอสกับเซนเซให้ ส่วนช่วงหลังชิโรโกะที่เคลือบแคลงใจโฮชิโนะก็เลยจะถามกันตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใน end credit นั้นชิโรโกะได้ทำการเอาเอกสารย้ายโรงเรียนของชิโนะให้กับเซนเซดู ไม่รู้ทำไมซับไตเติลมันเขียนว่าเอกสารการขอย้ายโรงเรียนครับแต่ถ้าในเกมเนี่ยเป็นเอกสารลาออกเลยนะครับ
見てこれ。
EP 9 จะเปิดด้วยการเล่าย้อนไปถึงโฮชิโนะเมื่อตอนปีหนึ่งกับรุ่นพี่ยูเมะที่มีเสียงพากย์ก่อนไซอาและต่อมาชิโรโกะก็ขอโทษโฮชิโนะสำหรับเรื่องที่ทำไว้ใน EP ที่แล้วกลับมาคุยปรับทุกข์กันใหม่และต่อไปเด็กอบิดอสก็ไปบุกพื้นที่รกร้างของอบิดอสที่เป็นฐานที่ตั้งของไคเซอร์ไปก็ไม่ได้ความโดนด่าจี้ใจดำกลับมาอีกแต่ถ้าเป็นในเกมเนี่ยกว่าจะถึงตรงนี้คือสู้กันชิบหายไปวอดเลยนะคือยิงกันอย่างเดียวเลยแต่ว่าคุยกันจับย้ายส่วนช่วงท้ายเรื่องเซนเซกับโฮชิโนะก็มาคุยปรับทุกข์กันแต่ถ้าเป็นในเกมเนี่ยเซนเซจะถามถึงใบลาออกของโฮชิโนะซึ่งโฮชิโนะจะฉีกทิ้ง ในช่วงเปิดของ EP 10 นั้นไอเนคู่กับจดหมายลาโฮชิโนะและหนังสือลาออกของโฮชิโนะเหมือนกัน หลังจากนี้ก็เนื้อเรื่องตามในเกมเลยครับก็เมืองถูกบุก พอจะไปห้ามก็โดนด่าจี้ใจดำให้รู้สึกท้อ และเดอะแบกก็โผล่มาอะจื้ยขโมยแว่นมาใส่ซะหน่อยและนี่คือหน้าของเจ้าของแว่นอ่ะใส่กลับเข้าไป และก็ฉากคำพูดสุดหล่อเช่นจะขอโฮชิโนะกลับคืนมาแล้วกันนะแค่บทพูดในเกมว่าหล่อแล้วบทตอนนี้ก็โคตรจะหล่อนะครับหล่อได้ตอนเดียวนี่แหละหลังจากนี้ก็เป็นฉากบู๊ยิงกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มซึ่งฉากนี้ก็มีการโชว์ความเป็นมิซุกิอย่างหนึ่งคือเธอชอบสะสมระเบิดทุกชนิดนะครับเธอก็เลยไปหาระเบิดที่เป็นระเบิดในมุมอย่างเงี้ยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่หาระเบิด EMP มาสักลูกอะโอ้โหโกงนะและฉากที่ไม่ค่อยจะนางเอกสักเท่าไหร่
先生。
เล่นเกมนี้มา2ปีไม่เคยรู้อารอนฮอลลัสมันทำได้ขนาดนี้
ตุ้มเดี๋ยวมันโอ้คันเกะควาย
และในเครดิตก็จะเป็นฉากที่โฮชิโนะนั้นถูกจับไปทดลองก็จะตรงตามในเกมนั่นแหละ ใน EP ที่ 10 เนี่ยเซนเซก็จะใช้บริการอโรนาในตามหาโฮชิโนะแต่ว่าอโรนาบอกว่าเธอไม่สามารถระบุพิกัดได้แต่ก่อนจะคุยได้มากกว่านี้ก็มีคนมาเคาะประตูห้องซึ่งมาออกไปโคกับการ์ดที่สูทดำวางไว้พร้อมกับระบุพิกัดให้พนัดเจอกันที่นั่นซึ่งนี่ก็จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างเซนเซกับสูทดำก็ตามเนื้อเรื่องเลยครับหลังจากนี้ก็จะเป็นการเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากที่ต่างๆเอาง่ายๆคือใช้เส้นที่มีนั่นแหละซึ่งถ้าขอความช่วยเหลือจากทรินิตี้ก็ต้องใช้เส้นสายฮิฟูมินั่นแหละซึ่งในตัวอนิเมะเนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวละครในบทที่3อย่างโคฮารุที่มาแอบอ่านหนังสือโดจินในที่สาธารณะทำไมวะ แล้วก็อาซึสะที่ใส่หน้ากากกันแก๊สและบินไปบินมาแถวนี้ ถ้าว่ากันตามไทม์ไลน์แล้วตัวละครที่ผมกล่าวมานั้นยังไม่รู้จักกับฮิฟุมินะครับเอาง่ายๆคือชมรมชั้นเรียนเสริมยังไม่ถูกก่อตั้งขึ้นมานั่นเองและก็ฮานาโกะกับน้ำพุคู่ใจซึ่งขอข้ามตอนฮิฟุมิไปขอความช่วยเหลือจากสภาน้ำชาแล้วกันซึ่งในเกมเนี่ยสภาน้ำชางานนิสาดีกว่างานนิสานะครับคือปืนใหญ่วิถีโค้งเนี่ยเขาจะมีคลาสกลางแจ้งกันจ้าเพราะฉะนั้นฮิฟุมิจ้าเอาไปใช้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ในฉบับอนิเมะเนี่ยนิสาจะบอกว่าขอเก็บเรื่องนี้ไปคิดก่อนละกันว่าแต่บทพูดที่ว่าให้รักเขาไปต้องเลยให้รักกลับมาในเกมเนี่ยหายไปไหนวะเอาจริงๆในเกมเนี่ยมันจะสลับกันนะครับปกติแล้วถ้าในเกมเนี่ยเราจะไปที่เกเฮน่าก่อนนะครับก่อนที่จะไปหาทรินิตี้และฉากที่ผมให้คุณดูอยู่ตอนนี้ก็คือไม่มีในเกมนะครับก็คือเด็กอาบิดอทุกคนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องของคณะกรรมการวินัยนั่นเองซึ่งมันก็ไม่มีเลยครับมันจะเป็นการเล่าว่าวันๆของเกเฮน่าเนี่ยพวกแก๊งนี้จะเจอกับอะไรบ้างส่วนข้างนอกครับฉากที่คุณรอคอยนะครับโอ้โหถามแปลกๆฉากเลียตีในตำนานเนี่ยครับไม่ใช่แค่เลียหรอกครับโอ้ปากมึงกว้างขนาดนั้นนะเอาทุกคนแล้วนี่ครูจะอมเท้าเข้าไปได้ไงปากมันเล็กนิดเดียวเองนะอย่าเข้าใกล้นะเด็กนะอันตรายโอ้ปากมันกว้างขนาดนั้นพอเฮ้ย ไอ้มุ่งมากงงนี่พอแล้ว ก่อนที่จะกลับไปคุยกับมาสเตอร์ชิบะและเขาก็ให้เราให้เห็นกับสองพี่น้องไซบะนั่นเองสองพี่น้องนี้จะมีบทสำคัญในซีซั่น2ถ้าเกิดเขาทำนะและเมื่อไปขอความช่วยเหลือจากคณะตลก68แต่กลับได้รับการปฏิเสธแล้วก็กลับคิดดูใหม่อีกทีหนึ่งก็ไปขอ3ที่ก็ต้องรอ3ที่นั่นแหละฮะ ในอนิเมะนะในเมื่อความช่วยเหลือนั้นต้องรอพวกกูไปเองเลยละกันนี่คือ end credit ของตอนที่11ครับผม เปิดเรื่องของ EP 12 นั้นจะเป็นการเล่าย้อนถึงโฮชิโนะเมื่อตอนปี 2 กับโนโนมิที่มาเจอกับชิโรโกะโดยบังเอิญและได้ช่วยชีวิตชิโรโกะให้ไม่หนาวตายซะก่อนและผ้าพันคอที่ชิโรโกะใส่นั้นคือของโฮชิโนะเมื่อตอนปี 2 นั่นเอง เก็บรักษาไว้อย่างดีเลยนะครับหากคุณสังเกตดีๆ EP นี้ชื่อเครดิตทั้งหมดนั้นจะถูกขึ้นในช่วงเปิดจะไม่มีฉาก opening คือเปิดมาตัดเข้าโลโก้เลยทันที และทั้ง episode 12 นั้นจะเป็นการยิงกันบึ้มบั้มแบบว่าทั้งเรื่องครับเกือบทั้งเรื่องเลยคือยิงกันแบบดูเดือดมากและความช่วยเหลือที่เราไปขอไว้ก็จะทยอยมาหาเรา และการปรากฏตัวของฟันฟอสและก็ฝูงปืนคกที่ไม่ใช่ของทรินิตี้แต่อย่างใดแล้วก็กลุ่มเด็กเกเฮนาหลังจากนี้แหละครับความมันที่แท้จริงเริ่มขึ้นแล้วไม่สิต้องบอกว่าความแฟนตาซีโคตรๆเนี่ยจะได้เริ่มขึ้นจริงๆ
แต่พี่ครับเกมมันก็แฟนตาซีอยู่แล้วนะครับ
เนี่ยมึงอธิบายฉากนี้หน่อยปกติมัน Soldier on Foot แต่นี่คือเหาะเหินเดินอากาศเป็นจอมยุทธเนี่ยเอาไงเนี่ยก่อนที่บอสใหญ่จะเอาหุ่นยนต์ที่ใช้รอบที่แล้วนั้นมาปรับปรุงใหม่ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ตัวแบกซีซั่น1มาแล้วพร้อมกับน้ำมันหมด เป็นปกติของคณะนี้นะ ในระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังช่วยเหลือโฮชิโนะนั้นตัวเธอเองก็ได้ทำการพูดสิ่งที่อยู่ในใจนั้นออกมา แต่เรื่องยังไม่จบครับเนื่องจากบอสใหญ่ได้ทำการกดระเบิดตึกที่อัลบิดอสนั้นกำลังเข้าไปอยู่เวลาช่วยนั้นก็เริ่มจะน้อยลงไปทุกทีซึ่งเหตุการณ์ในปัจจุบันมันจะตัดสลับกับเหตุการณ์ในอดีตของชิโนะซึ่งมันจะสลับกันไปอย่างนี้แหละแต่ว่าไม่บ่อยครับแค่ครั้งสองครั้งพอและจากการที่ถูกกดระเบิดนั้นทำให้ซากนั้นตกสู่สะพานที่โฮชิโนะกำลังเดินอยู่และเธอนั้นก็กำลังจะล่วงสู่ความตาย ตัดไปที่ประการไคเซอร์ครับคือมันแกะมัดแล้วมันก็วิ่งหนีออกไปเลยในอนิเมะนะครับแต่ถ้าในเกมเนี่ยไอ้นี่โดนจับนะฮะโดนจับเข้าซังเตเลยซึ่งถ้าเกิดคุณกำลังจะด่าว่าเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยครับคือมันกำลังช็อกกับสิ่งอยู่ข้างหน้าครับส่วนเด็กอวิดอสที่เดินตามมาผมไม่รู้เขาเห็นไหมแต่ถ้าเห็นก็ได้ตะโกนแบบเฮ้ยบักขามเหล็กแล้วนั่นหนีไปแล้ว อ๋อแล้วก็โฮชิโนะรอดนะครับเนื่องจากชิโรโกะนั้นใช้โดรนยิงจรวดของเธอนั้นลงไปรับนะครับก็มันไม่มีจรวดแล้วก็สามารถรับน้ำหนักของชิโรโกะได้รวมถึงโฮชิโนะด้วยและสุดท้ายนี้ก็จะเป็นฉากจบของซีซั่น1ก็คือสามารถช่วยโฮชิโนะได้และคำพูดสุดคลาสสิกจากปากของเธอก็ได้พูดขึ้น
ただいま。それじゃ帰ろうか。うん。私たちの学校に。
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ Blue Archive The Animation ซีซั่น1นะครับความยาวขนาดดูก็ประมาณเกือบ3ชั่วโมงพอได้นะฮะแต่ถามว่ารู้สึกยังไงกับอนิเมะเรื่องนี้สำหรับผมนะครับก็ไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่ซึ่งมันเป็นอนิเมะ fan service ด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เล่นเกมนี้หรือรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วมันก็จะฟินสุดๆไปเลยแต่สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักเกม Blue Archive หรือว่าไม่เคยรู้เรื่องเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างก็จะรู้สึกแบบว่า ใช้ได้ ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ไปที่ผมเป็นนั่นแหละซึ่งความรู้สึกผมในตอนดูอนิเมะเรื่องนี้ความรู้สึกมันเหมือนรถไฟเหาะเลยครับช่วงแรกก็จะขึ้นนิดนึง ช่วงกลางๆก็เริ่มลงละเริ่มดิ่งแล้วก็ดิ่งไปเรื่อยๆเนื่องจากมันเริ่มเอื่อยๆแล้วก็รอดูแต่มีมอะไรพวกนี้ ในช่วงตอนสุดท้ายอย่างเช่น episode 12ก็พุ่งทะยานครับพุ่งทะยานสูงมากแล้วก็ราบรื่นไปเลยทั้งเรื่องแล้วผมใช้คะแนน2เกณฑ์นะครับในเกณฑ์ของคนที่ Blue Archive มาแล้วรู้เรื่องหมดแล้วกับคนที่ไม่เคยดูนะครับ ในเกณฑ์ของคนที่เล่น Blue Archive มาแล้ว2ปีแบบผมนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่7เต็ม10ครับ ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นั่นแหละ ส่วนถ้าในมุมมองของคนที่ไม่ได้เล่นอนิเมะผมให้5เต็ม10ครับยังกลางๆอยู่ส่วนซีซั่น2อาจจะมีไหม ผมว่าน่าจะมีแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ละกันถ้าเขาจะขนทั้งโนอายูกะ2พี่น้องไซบะมาขนาดนี้ผมว่าซีซั่น2ก็คงไม่นานเกินรอครับผมเอาละถ้าเกิดคลิปนี้มีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะจากผมไม่สามารถเก็บรายละเอียดทั้งหมดได้ทั้งในเกมและในอนิเมะเนื่องจากมันใช้เวลาค่อนข้างนานครับผม ก็หวังว่าคุณจะเข้าใจและขอขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้า